หลังวันเลือกตั้ง จะขับรถประชาสัมพันธ์ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง จะทำอย่างนี้ได้หรือไม่ ประเด็นสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก็มีการสอบถามกันมาเยอะนะครับว่าหลังวันเลือกตั้งแล้วผู้สมัครนั้นจะสามารถใช้รถยนต์แล้วก็ติดเครื่องเสียงประชาสัมพันธ์ไปยังเขตเลือกตั้งเพื่อแสดงการขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้สมัครนั้นสามารถทำได้หรือไม่ ในประเด็นนี้ หลังวันเลือกตั้ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งหรือผู้ไม่ได้รับเลือกตั้งนะครับสามารถที่จะใช้รถยนต์ติดเครื่องขยายเสียงแล้วประชาสัมพันธ์ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ลงคะแนนเสียงให้กับตนเองได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องปฏิบัติไปตามกฎหมายอื่นกฎหมายอื่นก็คือการขออนุญาตใช้เครื่องเสียงนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้าโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ